สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ออกมาตามหา skin ลับในโรงเรียนอนุบาลกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะมีตัวมัสคอตจากในเกม Garten of Banban กันต่อนะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะ เอาล่ะ แล้วเข้าไปที่ห้องเก็บของเราก็จะเก็บเจ้า Party Bird ได้ค่ะ
อุ้ยอยู่ตรงนี้เองอุ้ยน่ารักเชียว
หรือว่าเจ้านก Opera Bird Party นะ
ได้เวลาปาร์ตี้แล้วยาฮูเย่เย่เย่
มีความรู้สึกว่าทำไมเจ้านกกระยางตัวเนี้ยมันขี้ออกมา เป็น rainbow <laughs> เอ้ยดูดิพี่เคเหมือนพลุ rainbow เลยอะ
โอ้โหพอมองว่ามันออกมาจากก้นปั๊บมองมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยนะ
<laughs> แล้วก็มาที่ห้องของเด็กซนค่ะ เราจะเก็บเจ้า Baby บันบันได้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่น baby เนาะ
อุ้ยเจ้าบันบันตัวน้อย
เอ้ยน่ารักอะบันบันน้อย <laughs> บันบันตอนเป็นเด็กก็น่ารักดีหลัก
อุ้ยน่ารักเวอร์
หรือว่าโตมาเขาเป็นหัวหน้าแก๊งหรือเปล่าเนี่ย เราเข้าไปที่สนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ ตรงสไลเดอร์ตรงนี้เราก็จะเก็บเจ้าจัมโบ้จอร์จได้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงเจนน่าเนาะ
อุ้ยดูสิมีหัวจุกบนหัวด้วย
เอาโบมาผูกจุก
<laughs> มีโบด้วยนะ น่ารักจุงเบยไข่เก้งนั้น
เอ้ยมันเป็นทรงของน้อนแบบนี้อยู่แล้ว เรามาที่ห้องของนก Opera Bird ค่ะ แล้วก็เดินลัดเลาะไปตามทางเลยนะ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีของให้เราเก็บตรงนี้ นั่นไงพี่เคน เก็บแมงกะพรุนได้อีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ว้าวว้าว
เขาคือซุสติงเตอร์ฟิน <laughs> เฮ้ยดูดินี่มัน Among Us นี่นะ
ใช่เลยไหน impostor อยู่ไหนนั่นไง impostor อยู่ข้างล่าง
เขารวมร่างกันแล้ว
เฮ้ยใครฆ่าคนข้างล่างอ่ะอ้ำ
สองตัวเนี่ย <laughs> เขารวมร่างกันแล้วคายเจ้าบันบันไปแล้ว นอนอยู่ข้างล่างมันอะแล้วก็เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ห้องที่สนามเด็กเล่นเนี่ยเก็บครบแล้วแหละ
นี่ไงตัวเก่าอาทิตย์ที่แล้วที่เราเก็บไม่ได้เนาะอยู่ทางนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เจ้าบันบาลีน่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วเราเก็บแล้วแหละแต่ว่าเรายังแปลงร่างไม่ได้ ความรู้สึกมันเหมือนยัง bug อยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ bug แล้วแหละ เขาแก้ bug แล้วเนาะ เราก็จะแปลงร่างเป็นเจ้าบันบาลีน่าได้ค่ะ
อู้ว้าวน่ารักเชียว
กระต่ายน้อยสีขาว <laughs> น่ารักดีดูดิ
โอ้ยขาวจ้วยจนแสบตาเลย
เออใช่จ้ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่2กันเลยเนาะ map ที่2นะคะเขาก็อัปเดตโมเดลตัวใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วค่ะ เราลองออกไปตามหากันดูเนาะแล้วลองสำรวจบริเวณด้านหน้าของสนามเด็กเล่นดูนะคะ บริเวณแถวๆต้นไม้เนี่ย มันจะต้องมีของอัปเดตแน่ๆเลยล่ะ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูแป๊บนึงนะเอ้ยเห็นอะไรลิบๆเอ้ยพี่เคมันหมวกอะหมวกปาร์ตี้ของใครอะเอ้ยเหมือนบันโซบันนี่เลยอะ
ลองเก็บสี ว้าวจริงด้วยคุ้นๆนะ
โอเคเราไปที่ห้องแปลงร่างกันเนาะ ตัวใหม่อยู่ไหนนะอ๋ออยู่ห้องนี้ นี่ไงพี่เคนใช่จริงๆด้วยแหละนี่ไงนี่ไง
นี่ไงอยู่ตรงนี้เลย
บันโซบันนี่นี่ไงแล้วก็จะแปลงร่างเป็นเจ้ากระต่ายน้อยบันโซบันนี่นะคะ
โอ้ว้าวดูสิทำไม skin เขาน่ารักจุง
เอ้ยน่ารักอะเห็นเปล่า เฮ้ยใส่เอี้ยมสีเขียวด้วยนะ
อุ้ยน่ารักสุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะเนี่ย
ดูๆไปเขาน่าจะเป็นพวกเดียวกับบันบันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพื่อนคนละมิติกันนะเราออกไปที่ข้างนอกอีกรอบนึงดีกว่าเนาะข้างนอกเนี่ยถ้าเราลัดเลาะมาตามป่าอีกรอบนะคะตรงต้นไม้ตรงนี้เราจะเจอน้ำพุนะคะ
อุ้ยสวนสาธารณะ
ใช่มันเป็นสวนสาธารณะมันก็จะมีน้ำพุหรือว่าน้ำตกอยู่ตรงนี้นะ
ว้าวแปลว่ามันต้องมีของแอบซ่อนอยู่แถวนี้แน่ๆเลยพี่เคนว่านะ
ด้านหลังตรงนี้นี่เก้าอี้ที่นั่งเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ข้างบนเห็นปะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
มันมีหัวหุ่นยนต์สีเขียวๆไว้แหละวิเขารู้มันชื่ออะไรบุกกี้บอท
จริงด้วยหัวเหลี่ยมๆอย่างนี้มีคนเดียวเลยนะ
เอาเชลาวามาที่ห้องแปลงร่างอีกรอบนะคะแล้วก็มาแปลงร่างเป็นบ็อกกี้บอทกันค่ะ
ไปแปลงกันดีกว่าไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงบ็อกกี้บอทเราลองแปลงร่างอยู่เนาะเฮ้ยทำไมเขาเป็นพวกเดียวกับป๊อปปี้เพย์ไทม์หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อน่ารักเชียว
เป็นหุ่นยนต์น้อย
<laughs> มีล้อด้วย
<laughs> หลากสีสันเหมือนกันนะ
เป็นแก๊ง full color เหมือนกันนะ
เอาเชจ้าเราไปหา skin กันต่อดีกว่านะยังไม่หมดนะเขาอัปเดตเข้ามาอีกหลายตัวแหละ
ยังมีเหรอ
ยังมีตามมาแล้วกันจะพาไปดูที่ซ่อนลับๆนะ
ล้อด้วยไหนดูซิว่าจะรับอยู่แค่ไหน
เขาบอกว่ามันลับตาคนน่าดูเลยแหละนี่ว่าแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยนั่นไงเห็นป่ะอะไรลางๆอยู่ข้างบนน่ะ
อ๋อเดี๋ยว ใช่ขอเข้าไปดูหน่อยนะนี่พี่เคนข้างบนเอ้ยค่อยๆกระโดดนะฮึบชะฮึบฮึบ
โอ้โหลึกลับซับซ้อน
เกือบตกอุ้ยข้างบนเอ้ยเก็บมือของ player ได้เป็นแขนของ player เป็นมือของ player เนาะ
อ๋อที่ตัวสีเหลืองๆใช่ปะ
ใช่เป็น player ใน Poppy Playtime ไง
ว้าวแค่นี้เราก็เก็บครบอีกซีรีส์แล้ว
เราก็เข้ามาที่ห้องแปลงร่างอีกรอบนะเราลองเข้าไปดูดิเพราะว่ามันต้องเป็นเจ้าตัว player แหละเขาจำแขนมันได้แขนกับมือของมันอะไว้เปิดประตูอะ
นั่นไง อยู่ห้องสุดท้ายเลย
นี่ไงอัปเดตใหม่ลองแปลงดูดิเฮ้ยเรามดเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ player ค่ะเอ้ยสวยดีเนาะดูดิแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะมันยังมีเพิ่มอีกเราไปหาเพิ่มอีกดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละหาให้หมดเลยดีกว่าเนาะพี่เคนเป็น Opera Bird เหรอ
ใช่แล้วน่ารักดีใช่ปะล่ะเดี๋ยวจิกหัวเลย
หลอนหลอนเฮ้ยเขาต้องไม่จิกกันดิเขาต้องแบบสร้างรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆไม่ใช่หรอ
ก็พอจิกหัวก็ละหัวละ
มันร้องไห้แล้วมันมาแล้วเฮ้ยนี่มันมาหัวเราะแล้วฮิฮิฮิอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ อนุรักษ์หัวเราะอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วมาแล้วมาแล้วนี่พี่เคนเข้าประตูไปเลย
โอ้โหว่าแต่ว่าพี่เคปีนขึ้นมาได้ไงเนี่ย
<laughs> เอ้ยเขาเรียกว่าไต่ขึ้นมา <laughs> อุ๊ยพี่เคนนึกถึงดรอเลยอะเหมือนบ้านของดรอเลยเป้าว่ะมีประตูอ่ะ
บ้านใครอ่ะ อุ้ยมันดูหลอนๆนะเฮ้ยมีหนังสือให้อ่านด้วย light novel ป่ะ
เราเก็บหนังสือก่อนเนาะ
เก็บให้ครบเลยนะให้กลับไปทีเดียวมันไกลอ่ะ
ใช่ไม่งั้นเดินหลายรอบแล้วก็ที่ชั้นวางหนังสือนี่ข้างบนมีใยแมงมุม
เฮ้ย
เราก็ต้องเก็บใยแมงมุมด้วยนะ
คุณนะน่ะเฮ้ยเห็นแล้วขนลุก
คุณมันคือบ้านของดรอนะ
โอ้ไม่
เฮ้ยมีก็อดซิลล่าด้วยเหรอ นี่ที่กรอบรูปมีไอ มีดวงตาอยู่ด้วยแหละ เราเก็บไปด้วยนะ
เฮ้ยได้อีกแล้ว
นี่พี่เคน ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มันตรงหน้าต่างไม่ใช่หรอ
อันไหนอ่ะ
นี่ไงที่ก็อดซิลล่ายืนอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยทุบทิ้งเลย
เอ้ยเข้ามาเป็นห้องลับ อ๋อ ห้องลับพี่เคนเป็น glitch สงสัยจะเป็นเจ้าตัว glitch แน่เลยอ่ะเอ้ยมันเป็น obby อ่ะพี่เคน
โอ้โหมันยึกยือยึกยือขนาดนี้
เอ้ยถ้าตกลงไปนี่ตายเลยนะ
<laughs> ลายตาจุงเบย โอ้ยติดหัว
เอ้ยนี่ไง เก็บได้แล้ว อ๋อ นี่ไง เป็นลูกบอลของ glitch เราไปดูโมเดลของเขากันต่อดีกว่านี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องรอห้องรอ
ทางนี้เหรอ โอ้โห ท่าได้อีกหลายตัว
ตัวแรกเลยซิกนี่ <laughs> เอ้ยทำไมซิกตัวเล็กจัง ดูดิ ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
โอ้โหตาสว่างสว่าง
ปกติเขาต้องผอมๆสูงๆใช่ไหม
นี่ตัวอ้วนป้อมเลยนะ
อันนี้ตัวเล็กเกินไปเอาเปล่า
แต่ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ
โอเคจ้า ไปที่ห้อง draw กันต่อดีกว่านะ ห้อง draw เดี๋ยวห้อง draw เป็นเจ้าฟิกเกอร์แล้วกันเนาะ นี่ไง เจ้าฟิกเกอร์ เราแปลงร่างเป็นฟิกเกอร์ตัวเล็กนะ
โอ้โหดูเขี้ยวมันสิวิสยอง
ทำไมฟิกเกอร์ตัวเล็กจุงอ๋อหรือว่าจะเป็นเวอร์ชั่น baby อ่ะ เหมือนกับเจ้าบันบันอ่ะ เจ้าบันบันก็เป็นเด็ก
ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะไหนตัวต่อไปตัวต่อไป
เอ้ยอันนี้น่ารักของพี่เคนแล้วใช่ปะเนี่ย
มันก็จะน่ารักแบบหลอนๆน่ะ
พี่เคนชอบของแปลกใช่ป่ะ <laughs> แล้วก็เจ้าสคริชค่ะ นี่เขาชอบตัวนี้ ตัวนี้มันเหมือนพระอาทิตย์สีดำเลยอ่ะ <laughs> ยิ้มแฉ่งได้ด้วยเห็นปะ
ว้าว ดูฟันมันดิ
แต่เพราะว่าโมเดลของแบบนี้มันก็สวยดีนะ
ไปห้องสุดท้ายเดี๋ยวไปดูซิ
นี่ ตรงนี้เขาแปลงร่างได้พี่เคนแปลงไม่ได้เป็นเจ้า Glitch
เขาก็คือเจ้ากริดนี่เอง
ใช่แล้ว ตัวสุดท้ายเป็น Glitch นะที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ
โอ้ยุบยิบยุบยิบน่าดูเลย พี่เคเป็นตัวนี้ดีกว่า <laughs> มันมารีน่าน่ารักจุงเบย
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ map ที่3กันต่อเลยเนาะ
ฮะยังมี skin map ด้วยเหรอ
มีสิ นี่ไง แล้วเข้ามาสู่ map ที่3แล้วค่ะ map ที่3เนี่ยเขาก็จะมีโมเดลนะคะ ใหม่ๆเนี่ยให้เราได้เลือกแปลงร่างกันเนาะ นี่ดูดิ อันนี้ต้องใช้ Robux ซื้อนะ เพราะว่ามันจะเป็นสีแปลกๆนะคะ เป็นเจ้าจัมโบ้จอร์จเนี่ย มีสีม่วง สีน้ำเงิน ตาสีแดงด้วยนะ
โอ้โหเท่ทุกตัวเลย
นี่กัปตันฟริลเดอร์ก็มีนะ
ว้าว
พวกนี้ต้องจ่าย Robux นะคะ
ฝั่งนี้ล่ะ
แล้วก็โมเดลใหม่อันนี้ค่ะ จะเป็นเจ้าบลูนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในร่างของจัมโบ้จอร์จเนาะ
โอ้ยน่ารักก็ดูดิมีน้ำลายด้วย
ตัวนี้ก็เสีย Robux เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นของ Nightmare นะคะ อันนี้จะแพงหน่อยเนาะ ดูดิ เฮ้ย จัมโบ้จอร์จ
อุ้ยอันนี้น่ากลัว
บันบัน บันบารีน่า เอ้ย โอเปร่าเบิร์ด เวอร์ชัน Nightmare หมดเลย
อุ้ยเวอร์ชันดุนะโอ้โหท่าทางปวดหัว
เวอร์ชันฝันร้าย แล้วโซนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ไว้สำหรับ FC ของบันบันโดยเฉพาะเลยค่ะ ดูดิ มีครบทุกสีเลยนะ มีทั้ง6สีแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นหัวนะคะมันจะเป็นโมเดลหัวนะคะ
ฝั่งนี้ก็มีหัว
ต้องเสีย Robux เหมือนกันเนาะ
แล้วนี่ล่ะโอ้โหนี่อันนี้เราแปลงได้
แต่ว่าตรงนี้ค่ะ แปลงร่างฟรี ตรงนี้ฟรีนะ เราสามารถแปลงร่างเป็นจัมโบ้จอร์จได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสีย Robux นะ
แหม
นี่แล้วก็มีท่า
มาให้กินหน่อย
jump scare ด้วยนะ
ขอกินหน่อย
มีท่า jump scare
อยากกินผักถ้าคนหิวอยากกินผักไอ้
อยากกินผักเหรอ เดี๋ยวจะจัดสลัดผักสดให้กินนะ
หัวมันปวด <laughs>
<laughs> ไปกินซุกี้กันดีกว่า งาว <laughs> เอ้ยท่า jump scare มันน่ารักจุงเจ้าจัมโบ้จอร์จเนี่ย
กินผักก็จะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าบันบันนะคะ หัวหน้าแก๊งเนาะดูดิเป็นเจ้าหมาน้อยตัวสีแดง
โอ้ยน่ากลัวจุงเบย
ลิ้นห้อย
ขามันเก้งก้างน่าดูเลยเนาะ
<laughs> ดูเขาอ่ะดิเห็นเขามันปะเขาปาร์ตี้เลยเฮ้ยลิ้นห้อยเนี่ยนะสำหรับจับเด็กซนโดยเฉพาะเลย
ลิ้นห้อยด้วย เฮ้ เฮ้ ขาเรียหน่อย
ถ้าเด็กซนเวลาโดนบันบันจับใช่ไหม
เอาไปขังไว้ในห้องเลย
แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยบันบาลีน่าค่ะ เจ้ากระต่ายน้อยสีขาวนะคะเฮ้ยเป็นตัวผู้หญิงอ่ะดูดิ
อุ้ยสวยจุงเบยตัวเนี้ย
หวานเนาะเฮ้ยมันหวานน่ารักมากเลย
ถ้าเดินเซ็กซี่น่าดูเลย
ไม่เซ็กซี่นะพี่เคนหล่อนนะ มันเป็นเกมสยองขวัญนะ
<laughs>
มันมี jump scare ด้วยนะ
อุ้ยดูตาเขาสิเขาออกจากตาโมเอะโมเอะโมเอะ
แต่เขาเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมเป็นสี white ตัวต่อไปค่ะเราชอบมากเลย เราเลยมาแกล้งพี่เคนนะนกอพิเลอร์เบิร์ด
อ้อหอชัดเลย
นี่เวลาเดินมันต้องหันข้างเลยนะ มองหาไข่
โจทย์เก่าที่เพิ่งเจอกันเมื่อกี้นะ
หวงไข่หวงไข่
เฮ้
ดูดิท่า jump scare ของมันน่ะ มันกางปีกแล้วมันก็เหมือนจะจิกอะไรบางอย่างอ่ะ เฮ้ยดูดิ มันน่ารักอะดูมันมองข้างเลยเห็นปะ
ชอบจิกเด็ก
หันหน้ามองด้านข้าง
<laughs> มีเด็กให้จิกไหม
ถ้าเลือกสีถูกฉันก็ไม่จิกนะหรอกนะ
อ้าว หงายเงือบเลย
เป็นตัวแทนแห่งรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นจัมโบ้จอร์จตัวสีทอง ตัวนี้ก็แปลงร่างได้เลยค่ะ โอ้จัมโบ้จอร์จตัวสีทอง ตัวแพงเลยเนี่ย ตัวแรตัวแร
โอ้ว้าวสีสวยจุง
เป็นไงล่ะ
ท้องทอง
ทองพอยัง <laughs> อุ้ยดูท่า jump scare มันดีอุ้ยจับมากอดเลยนะ
ทองเหลืองอร่ามเลยนะ
โอ้ยดูดิ ดูกำปั้นที่มือมันดิ <laughs> ยังกระใส่นวมมาดูที่มือมันดิ โอ้กำปั้นมันใหญ่น่าดูเลยแหละ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นกัปตันฟิลเดอร์ค่ะ ตัวนี้ก็แบบเป็นสีม่วงเนาะ จริงๆเขาจะเป็นออกโทนสีม่วงๆสีน้ำเงินเลยนะคะ
ตัวนี้ถ้าเราใจกรุ๊ปเขาเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้ได้เนาะ
นี่ต้อง join group นะ ถ้า join group ก็จะแปลงร่างเป็นกัปตันฟิลเดอร์ได้นะคะ เป็นสีม่วงบานเย็นเนาะ
มาตีหัวเลยนี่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 
นี่ท่า jump scare เป็นไงล่ะ เท่ปะล่ะ
ของพี่เคนเทพกว่า
เอ้ยเท่ทุกตัวนั่นแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปหาโมเดลกันต่อนะคะ เราต้องเข้ามาใน map ก่อนนะคะ แล้วก็ไปหาที่ซ่อนลับค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ากัปตันฟิลเดอร์นะคะ จะมีอยู่2สีนะคะ ที่แบบมันซ่อนอยู่ในนี้เนาะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นี่ไงห้องลับ
โอ้โห
นี่ไง
รับจริงๆด้วย
เข้ามาแต่ทะลุภาพของบันบันมาเนี่ย
มีหน้าหาแทบตาย
เอาเป็นลม <laughs> เราก็จะได้โมเดลของเจ้ากัปตันฟิลเดอร์ตัวสีเทามาใส่ค่ะ
ต้องใช้คำว่าหาเกือบตายเนี่ย
ใช่ ลูดกำแพงเกือบตายอ่ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
หาเกือบไม่เจอ เดินผ่านเป็นร้อยรอบแล้วยังไม่เจอเลย
อ๋อ มาเจอเห็นเพื่อนเดินเข้าไปเลยเข้าตามเพื่อนเลย ดูดิมันน่ารักก็ตัวสีเทาแต่เขาชอบตัวสีม่วงมากกว่านะ
แต่ว่าอีกตัวที่เหลือนะอ้าวมันต้องลูดกำแพงเหมือนกันแน่ๆเลย
เราต้องเข้าไปหาตัวที่เหลือกันนะมันก็จะมีโมเดลของกัปตันฟิลเดอร์นะคะอีกตัวหนึ่งเนาะ
ไหนลองดูซิลูดกำแพงตรงไหนดีอะ
นี่ไงนี่ไงห้องของนกออเปร่าเบิร์ดอ่ะเอ้ยดูดิคนใส่
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
skin ของนกออเปร่าเบิร์ดมาเดินบนแผ่นไม้ด้วยแหละ
อุ้ยน่ารักกันทุกคนเลยไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยอยู่แถวนี้เหรอ
ให้อยู่ห้องไหนอ่ะ
ไหนอ่ะมีรูตรงนี้ด้วยเอาเฮ้ยหายไปแล้วอ๋อมาอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหมาอยู่สมิธเลย
ห้องนี้ปะ
<laughs> นึกว่าวันนี้จะไม่เจอซะแล้ววะเนี่ยเฮ้
เอ้ยมีท่า jump scare อย่างเท่เลยอ่ะ
ให้เขากัดในเฮ้ ดูเขี้ยวสิ
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ออกสำรวจตามหา skin ลับไปแค่นี้กันเนาะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย